สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ พบกับวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะไปทำแบบฝึกหัดหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่สิบ การฟังการดูและการพูดนะคะ จะอยู่ในหน้า สองร้อยสิบเจ็ด นะคะ เป็นเรื่องที่หนึ่ง การฟังคำแนะนำคำสั่งง่ายๆและปฏิบัติตาม ข้อหนึ่ง ให้นักเรียนนะคะ ฟังคำแนะนำคำสั่งจากครู แล้วเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมของภาพที่ปฏิบัติถูกต้อง ให้เด็กๆดูภาพนะคะ ข้อหนึ่ง ทิ้งขยะลงในถัง ภาพไหน คือการปฏิบัติที่ถูกต้องให้เด็กๆติ๊กข้อนั้นนะคะ ข้อสอง ล้างมือให้สะอาด ภาพไหนปฏิบัติถูกต้องให้ติ๊กภาพนั้นเลย ข้อสาม วางรองเท้าให้เป็นระเบียบ ภาพไหนปฏิบัติถูกต้องให้เด็กๆติ๊กเครื่องหมายถูกได้เลยนะคะ ต่อไปในหน้า สองร้อยสิบแปด นะคะ เป็นข้อสี่นะคะ จัดหนังสือให้เรียบร้อย ภาพไหนจัดเรียบร้อย เป็นการปฏิบัติที่ถูกต้อง ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกได้เลย ส่วนข้อสอง ให้นักเรียนฟังคำแนะนำคำสั่งจากครูแล้วปฏิบัติตาม จากนั้นเขียนเครื่องหมายถูกลงในตารางนะคะ คำสั่งจะมีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ คำสั่งที่หนึ่งคือ ยืนตรง ปฏิบัติได้ก็คือติ๊กช่องที่ได้ ถ้าไม่ได้ให้ติ๊กช่องที่ไม่ได้นะคะ ข้อสอง ไหว้ให้สวยที่สุด ข้อสาม เดินก้มหลังผ่านผู้ใหญ่ ข้อสี่ แบ่งกลุ่มจำนวนกี่คน ปฏิบัติได้หรือไม่นะคะ ข้อห้า จัดหนังสือในกระเป๋าให้เป็นระเบียบ ทั้งหมดมี ห้า คำสั่งนะคะ เด็กๆสามารถติ๊กได้เลยนะคะว่าปฏิบัติได้หรือไม่ได้ สำหรับวันนี้นะคะ ให้ทำแค่สองหน้านะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ แล้วก็ไปส่งในอัลบั้มที่คุณครูประจำชั้นจัดเตรียมให้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ